เมนูเด็ดๆนะครับ
บ่มีพริกแท้วะ
เมนูเด็ดๆเอาพริกผงใส่อีก มักเผ็ดใส่เผ็ดๆเผ็ดเผ็ดๆมาจังแซ่บนะครับสำหรับอาหาร อีสานบ้านเฮา สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ เมนูเด็ดๆเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนี่คือเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างแห้งเด้อท่านผู้ชมเด้อ มา เห็ดกระด้างใส่หัวหอย ใส่บักถั่วแปบ ก่อนอื่นเห็ดกระด้างที่เขาต้มนี่นะครับเห็ดกระด้างแห้งนี่เขาก็เอามาฟัก เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาฟัก เห็ดกระด้างที่เขาต้ม ที่เขาต้มเสร็จแล้วนะครับให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเพราะว่าเขาสิได้ยำได้เคี่ยวให้มันละเอียดนะครับ และนี่คือ บักแปบนะครับบักแปบ ที่เขาต้มสุกแล้วนะครับและนี่ก็คือหัวหอย หัวหอยเชอรี่หอยจูบ หอยโข่งหอยหนา ได้หมดนะครับ และกะ เห็ดกระด้างที่เฮาฟักมุนๆแล้ว ทั้งสามอย่างนี้เฮากะสิเอามา รวมกัน ทำอาหาร เมนูเด็ดๆซุปเห็ดกระด้าง ใส่บักแปบใส่หัวหอยนะครับ สำหรับหัวหอยที่ เฮาต้มสุกแล้วเฮาก็เอามาหั่นนะครับเอามาหั่น เอามาหั่นครึ่ง มันหัวใหญ่โพด พริกผงนะครับ
อืมบ่เผ็ดดอก
เอาบักแปบลงก่อน
ตำใส่กันลูก
เห็ดกระด้าง แล้วก็ เอามาตำก่อนนะครับ
โอ้
แล้วก็เอาลงหมดเลย
บักใหญ่เลยมันซุปหมดหลายแท้เนาะบัดนี้
เมนูเด็ดๆอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ซุปเห็ดกระด้างใส่หัวหอยใส่บักแปบนี่ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ น้ำปลาร้า ใส่เกลือจักหน่อย เมนูเด็ดๆนะครับเมนูเด็ดๆเอาพริกผงใส่อีก
บ่มีพริกแท้วะ
มักเผ็ดใส่เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดมันจังแซ่บนะครับสำหรับอาหาร อีสานบ้านเฮา
พอดีงามแล้วเนาะ
ใส่หอม สำหรับหอมนี่ก็มีหอม สะระแหน่นะครับ แล้วก็ หอมบัว อร่อยไหม อืมอร่อยอร่อย เมนูเด็ดๆมื้อนี้ ซุปเห็ดกระด้างซุปเห็ดกระด้าง
ตันลีมาใส่ผักไว้
โอ้ย สุดยอดสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาใส่ผักเนาะ โซเนาะ
เสร็จเรียบร้อยเมนูเด็ดๆนะครับ ซุปเห็ดกระด้างใส่บักถั่วแปบนะครับแล้วก็ใส่หัวหอย แซ่บๆเมนูเด็ดๆอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ก็คือผักกินกับกับผักชีลาว ผักกาด ไอวิระ เอาเมนูแซ่บๆเมนูเด็ดๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ